แห่งธรรมวินัยไม่สามารถที่จะรับรองไว้ได้เลย พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนั้นผิดพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นผิดสอนอย่างนั้นไม่ถูก เช่นนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี บาปไม่มีบุญไม่มีเทวบุตรเทวดาเปรตผี อะไรภูตผีต่างๆไม่มีนี่นี่คือลบล้างศาสนาก็หมายถึงแสดงออกมาจากความโง่เง่าของตัวเองมืดบอดของตัวเองนั่น แล้วคนตาดีใครจะใครจะไปเชื่อได้ เชื่อคนตาบอดโกหก คนโง่คนฉลาดจะไปเชื่อคนโง่ได้หรือ คนฉลาดจะเชื่อคนโง่นี่หายากมากแทบไม่มี คนตาดีเชื่อคนตาบอดมีได้ที่ไหนคนหูดีเชื่อคนหูหนวกก็เชื่อเป็นไปไม่ได้ หลักธรรมของพระเจ้าเอามาจากความฉลาดแหลมคมของพระองค์แท้ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องหาที่ตำหนิไม่ได้เลย รู้สิ่งใดก็รู้ด้วย พระญาณหรือพระปัญญา ปรีชาสามารถจริงๆไม่ใช่รู้แบบสุ่มแบบเดาเหมือนโลกที่มีกิเลส มันเป็นเครื่องสุ่มเดาเต็มอยู่ในหัวใจนี้แสดงมาอะไรมีแต่เรื่อง รูปคำคำหาความแน่นอนไม่ได้ แล้วเราจะเอานี้ไปเป็นแบบฉบับสอนโลกไปแบบฉบับ สอนผู้ใดได้ สอนตัวเองก็ยังสอนไม่ได้แบบนี้มีแต่ทำลายตัวเองโดยลำดับลำดับ อืมเป็นอย่างนี้ เพราะของแต่ละอย่างอย่างมันมี เพราะของแต่ละอย่างอย่างมันมี เครื่องรับกันมันถึงจะรับได้ คิดดูที่อย่างก่อนวิทยุโทรทัศน์มันมีได้ไหมมันไม่เห็นมีแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มันเป็นสิ่งอะไรที่นั่นมันมีมาจากมันเป็นมาได้จากของมีอยู่ ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ไม่มี ขอแต่ปรับปรุงให้มันถูกกับสิ่งที่มีอยู่มันก็เห็นมันก็รู้ได้เท่านั้น แล้วปิดได้หรือสิ่งที่มีอยู่เหล่านั้น แต่ก่อนเราไม่มีเครื่องฟังก็ฟังไม่ได้สิ่งวิทยุไม่เราไม่สามารถ ปรับปรุงเครื่อง สร้างเครื่องขึ้นมารับมันก็รับไม่ได้โทรทัศน์มันก็รับไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทำที่ไหนมันรับได้หมดดูสิ อะไรไงเชื่อไหมล่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้ว นี่ออกมาจากคนโง่หรือออกมาจากคนฉลาดเรื่องเหล่านี้ เพียงโลกเขาฉลาดเขาก็เห็นทำให้แปลกจากเราผู้เป็นคนโง่อย่างนี้ เห็นได้อย่างชัดๆและเหตุใดพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เหนือโลกอีกด้วยแล้วและธรรมก็เป็นธรรมเหนือโลกด้วยแล้ว ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะไปเอื้อมเอาธรรมมาเหยียบย่ำทำลายได้ด้วยความมืดบอดของเรานี้ได้หรือ มันถูกต้องเลย นี่การท่านี้ก็สลดสังเวชเราฟัง ที่เขาพูดนั่นนี่แต่ความสลดสังเวชโอ้โปรดไม่ได้สัตว์จำพวกนี้เท่านั้นแหละ ข่ายทำของพระเจ้านี่ ครอบไม่ได้แล้วหมด หมดวิสัยถ้าเป็นโรคก็โรคประเภท ไอ ซี ยู คอยแต่ลมหายใจมันจะหมดไปเท่านั้นเอง ไม่มีทางแก้ไขเยียวยาอย่างอื่นให้หายได้เลย ประเภท ลบบุญลบบาปลบนรกสวรรค์ นิพพานลบ ภูตผีอะไรที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมันนั้น ให้เป็นของสูญหายไปหมดไม่มี ก็แสดงว่าคนนั้นหาสาระอะไรไม่ได้เลยหมด ความหมายมันจะมีชีวิตอยู่เหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดฟอดเท่านั้นเอง มันไม่ยอมรับ ตาม สิ่งตามขั้น ตอนของสิ่งที่มีตามเพศตามภูมิ ที่ดูช้างกับคน อะไรใหญ่กว่ากันโตกันนี่ แล้วคนกับหนูนั่น อะไรโตกันรับเราปฏิเสธมันได้ไหม หนูมันตัวเล็กคนมันตัวใหญ่ ช้างมันตัวใหญ่กว่าคน พวกยุงพวก หมัดพวกเห็บตัวนี้มันตัวเล็ก กว่าคนเห็นไหมได้ไหม มันเป็นช่วงเป็นตอนขั้นตอนของมันอยู่อย่างนั้น แล้วยิ่งที่สุดแล้วเชื้อโรคอ่า เช่น เชื้ออหิวาเป็นต้น เราจะสามารถมองเห็นได้ตามนี้ได้ไหมเราปฏิเสธว่า เชื้อโรคนี้ไม่มีได้ไหม ใครปฏิเสธว่าเชื้อโรคมันมีก็เอาน้ำที่เต็มไปด้วยโรคอหิวานั้นมากินลองดูที่มันตายนี่ นะเราพิจารณาสิ ในเชื้อโรคนี้มีอะไรจะเป็นนิสัยที่จะตรวจได้รู้ได้เห็นได้ นะเพราะกล้องนะพี่ ไม่ว่าไงไม่ใช่ตามเนื้อเฉย ต้องใช้เครื่องนะ อันนี้พวกกายทิพย์ ก็เหมือนกันก็ใช้ตาทิพย์เลยสิ เสียงทิพย์ก็ใช้หูทิพย์เลยสินั่นมีเครื่องเรามีแต่หูหนัง แล้วยังบอดยังหนวกด้วยตาเนื้อนี่ก็ยังฝ้าฟางด้วยแล้วจะไปอวดดีกว่าพระพุทธเจ้าได้ไง นี่ไง นี่เรามนุษย์เราโง่เท่าไรมันยิ่งอวดฉลาดคนเรา คนฉลาดจริงๆไม่อวด รู้เรื่องเป็นกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันเผาหัวใจอยู่ยังว่าถือเป็นของดีได้ทั้งที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านขยะแขยงเอาที่สุดทีเดียว เราก็ยังถือเป็นของดีมันต่างกันอย่างไรระหว่างพระอรหันต์ท่านกับพวกเรา ความโลภเราถือเป็นของดีได้โลภเท่าไรยิ่งดีโลภเอาคนอื่นของคนอื่นได้ยิ่งดีคดโกงรีดไถคนอื่นได้ด้วยอำนาจ ป่าป่าเป็นเถื่อนของตน แบบเปรตแบบผีแบบยักษ์ของตนเองได้ยิ่งดียิ่งดียิ่งดี ได้โกรธใครแล้วก็ยิ่งดี นี่นะที่ หลงไปจนกระทั่งวันตายยิ่งดี มันเป็นอย่างนี้มีแต่เรื่องยิ่งดียิ่งดีถ้าเป็นของชั่วแล้วมันว่ายิ่งดีทั้งนั้นถ้าเป็นของดีแล้วมันมาเป็นของชั่วมันกลับตาลปัตรกัน นี่แหละคนดีคนชั่วมันผิดกันอย่างนี้ เราดูเอาขี้หมาเข้าใจว่าหอมไปแล้ว ต่อไปจะเอาขี้หมามากินจะ ข้าวน้ำอาหารทั้งหลายที่เคยเป็นอาหารมนุษย์นี่จะไม่ยอมกิน แต่ปฏิเสธไปแล้วนี่ ว่าไง เมื่อมัน จิตใจมันต่ำหนักเข้าหนักเข้ามันจะเป็นอย่างนั้น อะไรเป็นของชั่วมันเสกสรรมาเป็นของดีอะไรเป็นของดีมันเหยียบย่ำทลายเป็นของชั่วทีนี้ก็เหลือแต่ขี้หมาอะไรมันกินมนุษย์เราที่มันฉลาด มนุษย์ฉลาด แบบลบล้างความจริงต้องกินขี้หมา ทั้งที่โลกก็ไม่กินอ่ะ มันชอบนั่นอยู่ว่าไงกรรมของมัน เนี่ยการสอนเพื่อความฉลาดให้ฉลาด มีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ กิเลสเป็นของมีอยู่นั่นเห็นได้ชัดอยู่นี่โลภมีอยู่โกรธมีอยู่หลงมีอยู่เป็นคู่เคียงกันกับบาปกับบุญธรรมมีอยู่นั่น ว่าไงความโลภความโกรธความหลงเป็นฝ่ายชั่วธรรมเป็นฝ่ายดีเป็นเครื่องแก้กิเลสนั่นมันมีเป็นคู่เป็นคู่กันอย่างนี้ปฏิเสธไปได้ที่ไหนมันมีอยู่กับตัวทุกคนถ้าเราไม่มีใครเคยโลภไหมสงสัยได้ยังไง ใครเคยโกรธไหม สงสัยได้ยังไง มันมีอยู่ทุกคนใครหลงไหมเคยหลงไหมสงสัยได้ยังไงนี่ แล้วทำแก้ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นอย่างหนึ่งเรายังไม่เข้าใจเพราะเรายังไม่ทราบว่าธรรมเป็นอย่างไร นอกจากผู้เหนือเราเท่านั้นจึงจะสามารถ นำธรรมนั้นมาแก้สิ่งลามกสกปรกทั้งหลายนี้ได้แล้วประกาศสอนให้โลกทั้งหลายได้ทราบทุกวันนี้ที่เรียกว่าศาสนธรรมความหมายถึงน้ำที่สะอาดสำหรับชาล้างสิ่งที่สกปรกอยู่ภายในหัวใจของสัตว์นั่นแหละ แล้วมีไหมล่ะสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราปฏิเสธได้ไหม แล้วถ้าการปฏิเสธอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธบาปบุญได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นเรื่องของบาปของบุญทั้งนั้น กรรมคำว่ากรรมหมายถึงการกระทำคิดปรุงทำจิตใจดีชั่วกลางๆเรียกว่ากรรมทั้งนั้นนั่นผลเกิดขึ้นจากความคิดความปรุง เกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะปฏิเสธวิบากคือดีชั่วสุขทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นจากความคิดปรุงดีชั่วนั้นได้อย่างไรเนี่ย มันเห็นที่ชัดๆอยู่เนี่ยดูในตัวของเรานี่แล้วจะลบกันลบตัวของเราเลย ทำลายบาป บุญทำลายศาสนธรรมทำลายตัวของตนเลยที่ทำลายที่ไหนเราจะเอาความวิเศษวิโสมาจากไหนในการทำลาย ศาสนธรรมหรือทำลายความจริงซึ่งเป็นการทำลายตน พยายามสอนทุกแง่ทุกมุมอย่างให้มีเครื่องมีความเฉลียวฉลาด มันละเอียดมากนะกิเลสนะ โอ้โห นั่นเลย ปัญสติปัญญาเป็นของสำคัญมากอย่าเห็นว่าเป็นของเล่นนะ ผมสอนอยู่ทุกเวลาเวลาไม่เคยปราศจากเรื่องของสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนเอาตายก็ตายเถอะตายในวงความภาคเพียร ไม่มีใครกุศลาเราความฉลาดของเรากุศลาเราเองแล้วกุศลาแปลว่าความฉลาด เราจะไปหวังเรื่องตายแล้วจะให้มีใครมากุศลาธรรมะกุศลาธรรมะเป่าหูไปนั่นแหละเอาความจริงดับมันลงไปนี่ความโง่อยู่ตรงไหนหาผิดความฉลาดขึ้นมา เอาความฉลาดมาแก้ความโง่แก้ความโง่ได้เป็นลำดับดับแล้วนั่นแหละที่ว่าเราท่องกุศลาได้โดยลำดับแก้ความโง่หมดจากหัวใจแล้วนั่นแหละมหากุศลา จอมฉลาดอยู่ที่นั่น เจ้าที่ไหนถ้าตื่นอะไรตื่นโลกตื่นสงสาร ขนบธรรมเนียมอะไรอะไรว่ากันไปโดยไม่หาความจริง ทำเป็นพิธีกันไปนั่นตายที่ไหนแห่กันไปกุศลธรรมากุศลธรรมาไม่สนใจกุศลธรรมาความฉลาดที่จะแก้ตัวเอง เราจะไม่พูดตรงๆว่า เมื่อเราตายจะนิมนต์พระมากุศลาให้ท่านลำบากนะเราบอกตรงๆเลยนะเราพูดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราพูดด้วยความจริงด้วยความอาถรรพ์ไม่ได้พูดด้วยความท้าทายผู้หนึ่งผู้ใดทั้งนั้น ซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยพูดอย่างนี้ แล้วเราพยายามสร้างกุศลธรรมาขึ้นภายในจิตใจคือความฉลาด สร้างสติสร้างปัญญาศรัทธาความเพียรขึ้นมาแก้ตัวไหนมันโง่กิเลสทุกตัว มันเป็นเรื่องให้เราโง่ทั้งนั้นแต่ตัวกิเลสมันฉลาดเพราะฉะนั้นจึงแก้เรื่องให้เราโง่นี้ออกไปออกไปเราก็เป็นผู้ฉลาดขึ้นมาด้วยกุศลของเรา จะว่า แต่มันเป็นหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจเลยแล้วกุศลไม่กุศลไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรอันนั้นเป็นเรื่องสมมติหนึ่งต่างหากขอให้ตัวจริงบริสุทธิ์เถิด อยู่ไหนอยู่ได้ตายไหนตายได้หมดเลย ไม่ห่วงพยายอะไรเรื่องความเป็นความตายเป็นของธรรมดาธรรมดาแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกเลย ขอให้เรียนถึงความจริงความตายไม่มีความหมายอะไร มันตั้งมันขึ้นมาตามเรื่องสมมติของความเกิด อยากเกิดแต่ไม่อยากตายเป็นไปได้หรืออยากเกิดกับอยากตายมันก็เป็นอันเดียวกัน ออกมาจากเงื่อนเดียวกันความเกิดเป็นสาเหตุให้ให้ตาย ถ้าเราไม่อยากเกิดถ้าเราไม่อยากตายก็พยายามแก้ไขอย่าให้มันเกิดมา เมื่อ ต้นมันมีอยู่แล้วเป็นประดับมันได้ยังไงมันก็ต้องตายต้นเหตุมันคือเกิด ตายเป็นคู่เคียงกันซึ่งเป็นผลออกมาจากวิบากอันนี้ที่เกิดมาแล้วนะ และแก้หัวใจที่เป็นตัวพืชสำคัญตัวเชื้อสำคัญมันจะก่อภพก่อกำเนิดต่อไปอีกอัตภาพนี้ยังไงก็เท่านั้นแหละแก้ไม่ได้ แก้ให้มันตายไม่ได้มันเกิดมาแล้วนี่เป็นวิบากเห็นชัดเจนคือผลของวัฏฏะ ผลของกิเลสมันสร้างวัฏวนให้สัตว์โลกสร้างกองทุกข์ซ้อนในร่างกายของสัตว์นี่ ส่วนไหนที่มันหาความสุขนี้ได้นี่แหละมีไหมไม่เห็นมีว่ามีความสุขความสุขมันสุขที่ตรงไหนเกี่ยวกับร่างกายผมพิจารณาดูแล้วมันไม่เห็นมีนอกจากอยู่ธรรมดาธรรมดาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา อยู่ธรรมดาแล้วก็หิวนั่นแล้วหิวนี่ เจ็บนั่นปวดนี่เวลาไม่เจ็บไม่ปวดปกติก็ว่ามันสุขมันไม่ได้สุขมันอยู่เฉยๆธรรมดานี่ จิตต่างหากเป็นผู้สุขเป็นผู้ทุกข์ ถ้าจิตอยู่ไม่เป็นสุขจิตก็เป็นทุกข์ จิตสุขสนมันมันมันนี่เรื่อย เพราะอำนาจของกิเลสมันฉุดมันลากไปให้คิดให้ปรุงให้เกาะให้เกี่ยวให้ยึดให้ถือให้จับนั่นจับโน้นจับนี้ไฟอะไรไม่ว่าละ ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสนะมันต้องเป็นอย่างนั้น ลากสัตว์ลงจมลงไปโดยลำดับ ถ้ามีธรรมจิตลากขึ้นมาไม่ได้เพราะจึงสร้างธรรมขึ้นให้มันเต็มจิตใจ พิจารณาอะไรมันจริงสิ ดูอะไรให้ดูจริงด้วยสติด้วยปัญญาจดจ่อกับนั่นจริงๆอ้าวกำหนดร่างกายส่วนไหนท่านว่ามันเป็นอสุภะอย่างนี้เป็นต้นนะ อสุภะท่านมันอยู่ที่ตรงไหน มันอยู่หมดทั้งตัวแต่เราไม่ดู สติมันเลื่อนลอยจิตใจมันเลื่อนลอย สติมันขาดขาดจมจมไปปัญญาก็ไม่มีนอนจมไม่ทราบอยู่ที่ไหนปัญญาได้ยินแต่ชื่อ แล้วมันจะมารู้เห็นของจริงคือคำว่าปฏิกูลได้อย่างไรถ้าไม่รู้เห็นด้วยปัญญารู้เห็นด้วยสติ มีใจเป็นผู้ทำงานแล้วไม่มีทางรู้ จำเฉยๆจำจบพระไตรปิฎกมันเราไม่ประมาทจบพระไตรปิฎกไม่ได้แต่ความจำความจริงไม่ปรากฏในใจถ้าไม่ออกทางภาคภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นปริยัติจึงต้องมีปฏิบัติ ปฏิบัติและผลของการปฏิบัติก็คือปฏิเวทนะ ปริยัติคือการศึกษา เราเรียนจากอุปชายะเกสาโลมานะขานันตาตะโจนั่นที่ภาคปริยัติเรียนแล้วจากนั้นเราก็ดูหนังสือที่นั่นที่นี่เรียนไป ไปรู้วิธีการดำเนินนี่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติท่านสอนว่ายังไงเอามาดำเนินเกสาโลมานะขานันสันตาโจที่จำนั้นท่านจำให้ให้ทำอะไร จำให้มาพิจารณา งาน ดูพิจารณาเกสาเป็นไงโลมาเป็นไงอะไรขนาดใจไม่ว่าแต่เกสาโลมานะขาทันตาโจเนื้อหนังกระดูกตับไตไส้พุงที่ไหนดูไปเถอะ มันเป็นกรรมฐานทั้งนั้นแหละดูให้มันเห็นชัดแจ้งตามเป็นจริงแล้วมันจะยึดได้ยังไงจิตนี่ เมื่อรู้ที่แจ้งตามจริงมันปล่อยเองอุปทานมันจะฝังลึกยิ่งกว่า อะไรก็ฝังเถอะ ถอนขึ้นมาอีกไม่มีอะไรที่จะลึกยิ่งกว่าปัญญา ปัญญาตามขุดค้นขึ้นมาได้หมด นะ เราจะทำ ลุ่มๆร้อนๆทำสักแต่ว่าทำวันหนึ่งคืนหนึ่งทำแล้วไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรไม่มีความตรงใจตั้งอกตั้งใจมันแก้ไม่ได้นะแก้กิเลสนะ เอาตายก็ตายตายด้วยการปฏิบัติธรรมนี่ ทุกข์ลำบากลำบนมาโลกก็เคยทุกข์มาแล้วด้วยกันอยู่ที่ไหนมีแต่ป่าช้าเต็มบ้านเต็มเมืองแม้อยู่ในเมืองก็มีป่าช้าจะว่าไงเมนนั่น เราไม่เห็นนี่เมนในโรงพยาบาลก็ป่าช้า เราว่าแต่โรงพยาบาล เป็นเครื่องรักษาคนให้หายโรคโดยถ่ายเดียวหรือคนตายในโรงพยาบาลมีมากยิ่งกว่าที่อื่น หรือว่าไง เมื่อมันทนไม่ไหวรักษาไม่ได้มันก็ตายตายแล้วยกออกมาจากโรงพยาบาล แล้วมันดูเฉยเตียงหนึ่งหนึ่งมันคนตายก็กี่สิบกี่ร้อยคน ถ้าเราพิจารณาตามความจริงโรงพยาบาลก็คือป่าช้านั่นเอง เมื่อทนไม่ไหวแก้ไม่ไหวแล้วมันก็ตายตายแล้วก็ออกมา เอาคนนี้เข้าไปอยู่ อ่าคนนี้หามาเอาคนนี้เข้าไปอยู่เอาตายไป มันผัดมันเปลี่ยนมาอยู่นี่ว่า นั่นแหละคือป่าช้าดูเอา ออกจากนั้นก็มาเผาตามเมรุตามป่าช้าตามในป่าที่ไหนก็แล้วแต่ มันมีป่าช้าอยู่นั่นแหละ ดูมันเห็นชัดเจนนี่ นี่แหละครับความจริงมันเป็นอย่างนี้ ไปที่ไหนดูที่ไหน ถ้าดูเพื่อความจริงนี่ความจริงเต็มโลกเต็มสงสาร เพราะอย่างนี้ในโรงพยาบาลนะยิ่งโดยตรงในจังสุขังตา พระจักใจเดินเข้าไปโอ้โหเตียงเป็นแถวอยู่ มีแต่คนจนกรอบจนงงคนจะล้มจะตายร้องครางอืออาอาไม่ได้สติสตังก็มี เดินผ่านไปหน้าสลดสังเวชที่ว่าไง นั่น นั่น มันดียังไงนะที่ พอฉะนั้นคนเมื่อไหร่ก็ตายเนี่ยป่าช้าอยู่นั่น เผากันฝังกันไป ถึงใจไม่ตายที่ ร่างกายสิ่งที่แสงกระจมมันลงไปแตกสลายลงไปแต่ใจมันไม่สลายดิ มันก็ต่อก่อกำเนิดเกิดอีกอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนารูปัจจยาสรายุตนาสรายุตนาปัจจยาภัสโสภัสโส ภัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังปานาปัจจยาภโว พระปัจจยาชาตินานเห็นไหมนั่นออกส่วนหยาบแล้วทีนี้ขยายมาขยายมาถึงกันเนี่ย ชาติปัจจยาชรามาจรามาลังโซกับเดรุกรุมนสปายาซา ซ้ำภวันติ เหล่านี้เป็นเรื่องมาจากสมุทัยทั้งนั้นนี่เวลาแปลแล้วนะ คือต่อสืบต่อแขนงมาจากอวิชชาเป็นต้นเหตุเรื่อยมาจนกระทั่งถึงชาติปิยุฆาชราปิยุฆามานำปิยุฆาโซกับเดรุกรุมนสุปายาซาปิยุฆา นะครับ เอวเมตตะเกวะสะทุกขขันธสะ สุมรโยโหตินั่น เราเกวลานั่นคือว่าเราทั้งปวงนี้น่ะที่สืบเนื่องมาจากอวิชชาจนกระทั่งถึงสุดท้ายนี้เป็นเรื่องของสมุทัยสืบเนื่องมาจากอวิชชาทั้งนั้น นี่สาเหตุที่จะทำให้สัตว์โลกเกิด มันอยู่ในหัวใจคนทุกคนแต่เราไม่ดูนี่จะไป ไปรูปไปคำข้างนอกตายแล้วศูนย์แล้วศูนย์อันนี้มันไม่ได้ศูนย์อันพาให้เกิดนี่อวิชชาปัญญาสังขาราถ้าอวิชชาปัญญาสังขารานี่มันศูนย์กับอวิชชายตเววะเทศวิราการนิโรธาสังขารานิโรโทสังขาราโยทับ แต่วิญญาณนิโรโทเรื่อยไปจนกระทั่งถึง ชาติปิยุฆาจราปิยุฆามานามปิยุฆาโสกะเวเดรุกรุมสุปายาซาปิยุฆาออกนั่นกับเอวเมตตาเกวลาดุขขันธสะนิโรโทโหตินาน ทั้งหมดนี้พอวิชาตัวเดียวเท่านั้นดับไปตายไป เป็นนิโรธ คือดับทุกข์โดยประการทั้งปวง นั่นอวิชชาปัญญาท่านว่านั่นนี่แหละหลักเกณฑ์ของสัตว์โลกเป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ไม่เหนือจากนี้ไปได้เลย เราปฏิบัติมาก็เป็นอย่างนั้นเราหาที่ค้านไม่ได้นะ เราพูดอย่างอาถรรพ์ อวิชชาปัจจยาตัวอวิชชานี่เป็นตัวสำคัญมาก เวลาปฏิบัติไปตีตะล่ำเข้าไปตะล่ำเข้าไปตัดกิ่งก้าน ลากฝอยลากอะไรเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงรากแก้วก็คือตัวอวิชชา ถอนพรวดขึ้นมาเท่านั้น ที่ต้นไม้ต้นนี้ตายไม่มีเหลือมันจะเหลือกิ่งเหลือก้านสักขนาดไหนมันจมไปด้วยกันหมดถ้าเราไปถอนรากแก้วขึ้นมาแล้วหาทาง เจริญงอกงามปีไม่ได้เลยนะ มีข้อเทียบเทียง วิชาก็เหมือนกัน เมื่ออวิชชายตะเววเสตเวราไปหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพออวิชชาดับอันนั้นก็ดับอันนั้นก็ดับอันนั้นก็ดับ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 เรื่อยไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลยอวิชชาตัวเดียวเป็นเหตุนั่น นี่แหละหลักเกณฑ์ของวัฏจักร ถ้าหากว่าใครจะลบล้างวัฏจักรคือความตาย แล้วเกิดไม่ให้เกิดต่อไปอีก เพื่อจะไม่ให้ตายต่อไปอีกแล้วให้ลบล้างตัวเหตุนี้ให้ได้ อวิชชาปัจจยาสังขารานี้ซึ่งมีอยู่ในหัวใจ ถ้าลบล้างไม่ได้จะปฏิเสธสักเท่าไรก็ตามว่าตายแล้วสูญ ไม่มีทางเกิดได้ก็คือผู้นั้นแน่ผู้ที่เป็นนักเกิดนักแบกหามกองทุกข์ ที่โลกทั้งหลายเขาไม่แบก หนักยิ่งกว่าผู้นั้นผู้นั้นจะหนักยิ่งกว่าใครทั้งหมด ผู้ที่สำคัญว่าตายแล้วสูญเพราะไม่ได้คิดหน้าอ่านหลังอะไรว่า พบหน้ากันหน้ามีอยากทำอะไรก็ทำ ทำตามใจชอบความตามใจชอบก็คือเรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องของธรรม มันจะเอาทำ ดิบทำดีได้ยังไงมันก็ทำตั้งแต่ความชั่วช้าละมกผล คือความทุกข์ ทรมานทั้งหลายใครจะเป็นผู้แบกผู้หามถ้าไม่ใช่ผู้ทำใครจะแบกนั่นแหละผู้นั้นจริงว่าจะแบกหนักที่สุด เราเป็นนักปฏิบัติ ให้พิจารณาตรงตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ ใครจะว่าอะไรก็ตามอย่าหลงบ้ากับเรื่องบ้าของคนของโลก ที่มีกิเลส หนาแน่นในหัวใจพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสพระพุทธเจ้าทรงรู้เรื่องอวิชชาปัจจยา โดยที่พระเจ้าทรงเคยเป็นอวิชชาปัจจยามาแล้วอวิชชาปัจจยาเคยครอบพระทัยพระองค์มาเป็นเวลานาน จนสามารถชำระได้หมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือ นะจึงสามารถประกาศธรรมสอนโลกได้อย่างไม่สะทกสะท้าน นี่รับประกัน ไม่ให้เกิดอีกคืออวิชชาปัจจยา ในขณะที่เรายังในเวลาที่เราปฏิบัติยังไม่เข้าใจเรื่องจิตเรื่องใจนี้มันก็ซ่านไปหมดนั่นแหละความรู้มันเหมือนหมดอีกมีทั้งตัวไม่ทราบจะยึดเอาอะไรเป็นความรู้อะไรเป็นใจอะไรเป็นกาย มันก็หอบเอาหมดแบกเอาหมดทั้งกายเนี่ยว่าเป็นตัว ว่าเป็นผู้รู้ ว่าเป็นใจ เวลาปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติเข้าไปความสงบใจจากจิตตภาวนาก็ค่อยตะล่อมตัวเข้าไปตะล่อมตัวเข้าไปจิตมีส่วนสงบจิตมีความสงบจิตมีความสงบเด่นดวงนะฟังดิเป็นงั้นขั้นไป เมื่อเด่นดวงลงไปแล้วก็ทราบได้ชัดพอสมควรตามขั้นของสมาธิเพียงขั้นนี้ก็ทราบได้ว่าจิตเป็นอันหนึ่ง กายเป็นอันหนึ่งแล้วทราบแล้วโดยไม่ต้องไปถามใครแล้ว นี่ทราบจากหลักภาวนาที่เป็นหลักรับรองแล้วนั่นเอง ต่อจากนั้นก็พิจารณาทางด้านปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ออก ให้เห็นตามความจริงของมันหนึ่งอนิจจังสองทุกขังสามอนัตตา แต่ละชิ้นอันของร่างกายนี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตาครบรอบคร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 บสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการพิจารณาจะหนักในทางอนิจจังก็ตามทุกขังก็ตามอนัตตาก็ตามมันเป็นไปพร้อมกันในไตรลักษณ์ทั้งสามโดยสมบูรณ์ เราถนัดยังไงพิจารณาไปให้มันยังทราบความจริงถึงใจนั่นเถอะ กิเลสมันจะจมลึกขนาดไหนมันถอนมาได้หมดนั่น ขั้นปัญญา ตัดขาดจากสิ่งเกี่ยวโยงกับอะไรเกี่ยวข้องกับอะไร ด้วยปัญญาทราบชัดทราบชัดที่ตัดเข้าไปขาดเข้าไปขาดเข้าไปรู้เข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่นี่ สมาธิเป็นเพียงว่าตะล่อมจิตเข้ามาสู่ส่วนรวมหรือตะล่อมกิเลสเข้ามาสู่ส่วนสู่จุดรวม แล้วปัญญาผู้แยกแยะเป็นผู้คลี่คลายเป็นผู้ฟาดฟันหันแหลกกันลงไปตามประเภทของกิเลสและประเภทของปัญญา มันมีหลายประเภทนี่ ปัญญากิเลสขั้นหยาบปัญญาก็มีเพียงขั้นหยาบเอา ขนาดกันไปขนาดกันไปเข้าขั้นกลางขั้นละเอียดละเอียดสุดปัญญาก็ละเอียดสุดตามตามกันไปมันก็ทันกันไป คำว่ากิเลสละเอียดสุดนั่นก็คืออวิชชานั่นเอง ปัญญาที่ละเอียดสุดก็คือมหาสติมหาปัญญา ทันกันนะ แล้วถอนออกหมดไม่มีสิ่งใดเหลือภายในใจเลยนั่นแหละที่นี่ทราบชัดไม่ต้องไปถามใครสาธุพูดไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่อวดไม่ประมาทแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงหน้านี้เราก็ไม่ทูลถามท่านจะทูลถามท่านยังไงความจริงมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านก็สอนอย่างนี้แล้วความจริงก็เป็นอย่างนี้แล้วจะไปทูลถามท่านหาอะไร ก็เหมือนกับการรับทานเมื่อต่างคนต่างรับทานครูก็รับทานนักเรียนก็รับทานอ้าวเราพูดถึงครูกับนักเรียนรับทานร่วมวงกัน แล้วเราจะไปถามครูได้ไหม การรับทานความอิ่มมันเต็มที่เหมือนกันนะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องถามกันแล้วนี่ นี่เรื่องความจริงมันเหมือนกันอย่างนี้จริงไม่ต้องไปถามกัน เพราะมันเหมือนกันอยู่แล้ว มันก็ให้มันจริงมันจัง ผู้ปฏิบัติอย่าท้อถอย เราจะเห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่าธรรม ที่เราจะพึงได้รับผล ในขณะเดียวกันซึ่งเป็นต้นเหตุเราจะเห็นอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากองทุกข์ ที่ครอบหัวใจเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะครอบเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ครอบหัวใจมันเป็นของสำคัญให้แก้ลงที่ดวงใจนี้ เอาให้จริงจังสติตั้งปัญญาหมุนตัวไปเวลาพิจารณาพิจารณาให้มันจริงมันจังอย่าทำละหลอกเลยแหละพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนหลอกแหละ เอาให้มันจริงจัง เมื่อเห็นอะไรรู้อะไรให้มันถึงใจทุกอย่างถึงใจทุกอย่างถอดไปถอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดไม่มีสิ่งใดเหลือ ข้ออำนาจของความเพียรเนี่ยสำคัญมาก มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เห็นจะรู้ที่ใจนั่น ไม่มีอะไรที่จะ เยี่ยมยิ่งกว่าใจไม่มีอะไรที่จะแหลมคมยิ่งกว่าสติปัญญาที่สามารถจะรู้ได้ เมื่อรู้ถึงเหตุถึงผลเต็มเหตุเต็มผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใจก็สมบูรณ์ เมื่อใจสมบูรณ์แล้วก็หมดความบกพร่องต้องการอะไรในโลกสามนี่ไม่มีอะไรต้องการ อยู่อย่างอิสระเสรี แม้จะอยู่ในขันธ์ถ้าขันธ์จะมีความทุกข์ความลำบากทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บประการใดก็ตามก็ทราบมันไปเท่านั้น มีความดีใจเสียใจ มีความไปยึดไปถือไปกังวลวุ่นวายอะไรกับมันเพราะก็ทราบแล้วว่า ร่างกายของเราทั้งร่างนี้น่ะ มันมีดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง ใจมาอาศัยดินน้ำลมไฟนี้อยู่เหตุใดจึงจะไปยึดเอาดินน้ำลมไฟมาเป็นตัวล่ะนั่น มันเห็นชัดเจ้าชัดอย่างนั้นสิอันนี้ธาตุดินอันนี้ธาตุน้ำนี้ธาตุลมนี้ธาตุไฟอันนี้เป็นอากาศธาตุแน่ นี้เป็นมโนธาตุแน่ รู้กันอย่างชัดแล้วก็จะไปยึดไปถือกันอะไรกังวลกับอะไรไม่งั้นก็มันจะเรียกว่ารู้ชัดได้อย่างไร เมื่อไปกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ไม่เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด ถึงเวลามันจะไปก็ไปดิ เรียนจบหมดแล้วนี่ เรียนธรรมะก็เรียนเรื่องเกิดจากเจ็บตายนี่เนี่ยจะเรียนเรื่องอะไรรู้เกิดจากเจ็บตายก็คือรู้ธรรม เมื่อรู้เต็มภูมิแล้ว มันก็หมดปัญหา ทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่มันอยู่ปกติทั้งที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งที่มันจะตายอ้าว รู้เท่าทันทุกอย่างรอบตัว ป่าช้าไม่มีแล้วนะจิตที่นี่ มีก็มีแต่ป่าช้าของกายตายแล้วก็ไปไปเถอะไม่เห็นผิดแปลกอะไร ถ้าดินน้ำลมไฟเดินไปก็เหยียบดินเหยียบน้ำเหยียบลมไฟไปอยู่แล้ว ในตัวของเราดินน้ำลมไฟถ้าอันนี้เป็นอัศจรรย์ก็ดินน้ำลมไฟทั้งหลายกับอัศจรรย์หมดแล้วที่ มันก็เท่ากันนั่นเองพิจารณามันเห็นความจริงเสมอกันอย่างนั้น พูดเรื่องเขาเขาเลยรู้สึกมีเอาละเอาแค่นี้ก่อนท่านปัญญาที่ไป ไปแล้วไปใหญ่เลย พอพูดรู้มันเป็นยังไง